Least work ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่อาศัยหลักการของ force นะครับก็คือใช้แรงเป็น unknown นะครับในการวิเคราะห์ โครงสร้างที่เป็นแบบ indeterminate นะครับ ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายถึงหลักการนะครับว่า least work นะครับช่วยวิเคราะห์ใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างแบบ indeterminate ได้อย่างไร มาดูกันครับ
คราวนี้เราจะมาดูกันอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้นี่มีชื่อเรียกว่า least work ก็คืองานที่น้อยที่สุด เราจะเอาวิธีการนี้มาใช้ ในการวิเคราะห์โครงสร้างแบบ indeterminate คราวนี้ไอเดียสำคัญของ least work เนี่ยมีอยู่สั้นๆนะก็บอกว่า สำหรับโครงสร้างแบบ indeterminate เนี่ยนะ ค่าของ redundant เมื่อกี้รู้จัก redundant มาแล้วนะครับ ค่าของ redundant เนี่ยจะมีค่าที่ ทำให้พลังงานความเครียดที่อยู่ในโครงสร้างนั้นเนี่ยมีค่าน้อยที่สุด พลังงานความเครียดในที่นี้ก็คือ strain energy ถ้าเราอยากจะหาค่าของ redundant ที่ทำให้ strain energy มีค่าต่ำสุดก็แสดงว่าอย่างแรกต้องหา strain energy ให้ได้ก่อน strain energy เนี่ยมันขึ้นอยู่กับโครงสร้างเนี่ยรับ แรงอะไรใช่ไหมครับ มันขึ้นอยู่กับแรงภายใน ถ้าโครงสร้าง ชิ้นส่วนของโครงสร้าง รับแรงในแนวแกนนะสมมุติถ้าเราพูดถึง axial force member ชิ้นส่วนที่รับแรงในแนวแกน นะเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนพวกนี้ก็ มีแรงกระทำ เราสามารถที่จะไปดูตัด section ใช่ไหม ก็จะมองเห็น แรงภายในใช่ไหมครับ ชิ้นส่วนนี้บอกว่าเดิมยาว L นะ พอ มีแรงภายนอกกระทำแล้ว อาจจะหดตัวใช่ไหม delta L ใช้วัสดุที่มี Young Young modulus E มีพื้นที่หน้าตัด A เนี่ยเพราะฉะนั้นจาก Hooke's law เนี่ยมันบอกเราว่า stress กับ strain ใช่ไหมครับ สัมพันธ์กันเป็นเชิงเส้นนะ อันนี้คือ ที่เราเรียกว่าช่วง linear คราวนี้ใน ชิ้นส่วนซึ่งรับแรงในแนวแกนแบบนี้ก็หมายความว่า stress ก็คือ N over A ส่วน strain ก็คือ delta L ส่วนด้วย L คราวนี้เวลาเราพูดถึงคำว่า strain energy เนี่ย strain energy ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณด้วยแรงภายใน คูณด้วยการเสียรูป ฉะนั้น ถ้าเราจัดรูปสมการของ Hooke's law เสียใหม่ delta L ก็จะเท่ากับ เอ็น แอล ส่วนด้วย อี เอ เราก็สามารถจะแทนเข้ามาในนี้ได้ แสดงว่าพลังงานความเครียดของชิ้นส่วนที่รับแรงในแนวแกนก็คือหนึ่งส่วนสอง เอ็น แอล ส่วนด้วย อี เอ นะหรือ n กำลัง สอง L ส่วนด้วย สอง อี เอ แต่นี่คือสำหรับ หนึ่ง ชิ้น ถ้าโครงสร้างมีชิ้นส่วน หลายชิ้นก็จับมันรวมกัน อันนี้คือในกรณีที่เป็น axial force member คราวนี้ถ้ามันเป็น ชิ้นส่วนที่รับ bending moment ก็หลักคิดก็ไม่ได้หนีกัน ก็หมายความว่าสมมุตินะครับ โครงสร้างจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่หัวใจสำคัญก็หมายความว่า การจะหา strain energy คือต้องไปดูแรงภายในไหมถ้าเรามาตัด section ชิ้นส่วนพวกนี้ดูเราก็จะพบว่ามันก็คงจะมี bending moment แหละใช่ไหมนี่คือรูปตัดก็จะเป็นมี bending moment ชิ้นส่วนพวกนี้มันก็คงจะมีการดัดงั้นถ้าเราพิจารณาที่เสี้ยวเล็กๆของชิ้นส่วนเนี่ยก็จะพบว่า strain energy สำหรับชิ้นส่วนย่อยๆ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณด้วยแรง แรงในที่นี้คือ bending moment m และคูณด้วยการเสียรูปในทิศทางเดียวกันนั้นก็คือโมเมนต์มันหมุนใช่ไหมมันดัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเสียรูปก็จะเป็น d theta แต่คราวนี้เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็น strain energy ของชิ้นส่วนเล็กๆ ชิ้นเดียว แต่เราต้องการหา strain energy ทั้งโครงสร้าง แสดงว่าเราก็จะต้องจับมันรวมกัน เพราะอันนี้มันแค่เสี้ยวเดียว แต่คราวนี้เวลา integrate เนี่ย integrate d theta เนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่จากทฤษฎีของคาเนี่ยมันบอกเราว่าไอ้ d theta ตัวเนี้ยมันหาได้นะ ถ้าเรารู้ bending moment ถ้าเรารู้ bending rigidity แล้วก็สำหรับชิ้นส่วนยาวยาว dx ฉะนั้นจากตรงนี้ก็แทนค่าเข้ามาจะทำให้ strain energy ของทั้งโครงสร้างเลย ที่ชิ้นส่วนรับโมเมนต์ดัดเนี่ย ก็เลยจะกลายเป็น integration ของ m กำลังสองส่วนที่สอง ei dx อันนี้คือมาจาก integration ของไอชิ้นย่อยๆใช่ไหมชิ้นย่อยๆ แต่ละชิ้นคือหนึ่งส่วนสอง m คูณด้วย m ส่วนด้วย ei dx นี่จะเห็นว่าพลังงานความเครียดขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนเรา โครงสร้างเรามีแรงภายในแบบไหนใช่ไหมครับ คานกับเฟรมก็คงเป็น bending ตัวนี้เป็นหลัก ถ้าเป็นเป็น truss มันก็คงจะเป็น axial ตัวนี้เป็นหลัก คราวนี้พอเราได้ละ strain energy เมื่อกี้เขาบอกว่าสำหรับโครงสร้างแบบ indeterminate เนี่ย ค่าของ redundant จะทำให้พลังงานความเครียดที่สะสมในโครงสร้างนั้นมีค่าน้อยที่สุดฉะนั้นตอนนี้แสดงว่าเราต้องมาดูว่าอ้าวแล้ว redundant เนี่ยมันส่งผลต่อพลังงานความเครียดยังไง แล้วค่าเท่าไหร่ถึงจะทำให้มันมีค่าต่ำที่สุดนั้นเมื่อเราได้ strain energy มาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า strain energy คงติดค่าของ redundant แหละเพราะเราไม่รู้ค่า และเมื่อติดค่าของ redundant และเราต้องการทำให้มันมีค่าต่ำสุด เราก็เลยต้องมาดูอัตราการเปลี่ยนแปลงของ strain energy เทียบกับ redundant ใช่ไหม xn ในที่นี้คือ redundant ตัวไหนก็แล้วแต่ ซึ่งการจะทำให้มันมีค่าต่ำที่สุดก็แสดงว่าเราทำ partial derivative ของ strain energy เทียบกับ redundant ตัวนั้นแล้ว จะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์งั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถคำนวณหาค่า redundant ได้ หลักการของ least work มีอยู่เท่านี้เอง คราวนี้ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างเรามี redundant ตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป ก็แสดงว่าเราใช้เงื่อนไข เดียวไม่พอใช่ไหมครับ เพราะว่าค่าของ redundant ทุกๆ ตัวมันจะต้องทำให้พลังงานความเครียดมันมีค่าต่ำที่สุด ก็แสดงว่า เราก็ต้องมานั่งทำ partial derivative ของ strain energy เทียบกับ redundant ทุกๆ ตัว และให้ค่ามันต่ำที่สุดก็หมายความว่า partial derivative ของ strain energy เทียบกับ redundant แต่ละตัวจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นหมายความว่าเราจะสร้างสมการเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาได้ตามจำนวนของ redundant และเอาไปใช้ในการคำนวณหาว่า redundant จะมีค่าเท่าไหร่นะจากที่เรามีแค่สมการสมดุลเพียงแค่อย่างเดียว ตัวอย่างการวิเคราะห์โครงสร้างแบบ indeterminate นะครับด้วย Least Work เนี่ยในรูปเนี่ยเป็นคานต่อเนื่อง สอง ช่วงนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า สำหรับคานนี้จะเป็น indeterminate first degree เนาะเพราะว่า support ซ้ายมือเป็น hinge นะ support ตรงกลางเป็น roller support ขวามือเป็น roller นั่นก็จะมี unknown อยู่ สี่ ตัว ฉะนั้นสมมุติถ้าเราเลือกนะครับเอา support ตรงกลางเนี่ย reaction ของ support กลางเป็น redundant นะครับ วิธีการก็คือเราก็ เราก็จะแสดง redundant เป็นแรงตัวหนึ่งก็คือเป็น unknown ตัวหนึ่งเลยนะครับ แสดงค่าของ อาร์ บี ตัวนี้คือ redundant คราวนี้หลักการของ Least Work เมื่อกี้บอกแล้ว Least Work เนี่ยบอกว่า redundant ตัวนี้จะต้องมีค่าที่ทำให้ strain energy มีค่าต่ำสุดนั้นเราก็ต้องคำนวณหา strain energy ซึ่งในกรณีของคานนะครับ strain energy ก็จะอยู่ในรูปของ integration ของหนึ่งส่วนสองคูณด้วยนะ bending moment คูณด้วย d theta ซึ่ง d theta คือ m ส่วนด้วย ei dx เมื่อเราได้ strain energy ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เราก็เอามาหา ค่าของ อาร์ บี ที่ทำให้ strain energy มีค่าต่ำสุด ซึ่งต่ำสุดในที่นี้ของเราก็คือ partial derivative ของ strain energy เทียบกับ อาร์ บี จะต้องเท่ากับ ศูนย์ ถูกไหมครับงั้นก็แทนค่า strain energy ตัวนี้เข้าไปได้เลย แล้วก็ diff ใช่ไหมครับ diff เทียบกับตัว redundant ที่เราเลือก คราวนี้มันอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่น ถ้าเราบอกว่า support นั้นมีการทรุดตัว งั้นถ้า support มีการทรุดตัวเนี่ย ตัว strain energy อัตราการเปลี่ยนแปลงของ strain energy เมื่อเทียบกับ redundant แล้ว จะมีค่าเท่ากับการทรุดตัวของ support นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวดูตัวอย่างกันครับ